เลยนะคะ สถานประกอบการเขาเตรียมความพร้อมกันยังไง อันนี้โรงภาพยนตร์ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ พนักงานเร่งทำความสะอาดละค่ะ แล้วก็เตรียมสถานที่จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติเนี่ยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่จะเข้าไปดูหนัง
อืม
ต้องผ่านการตรวจคัดกรอง แล้วก็รักษาระยะห่างอย่างเข้มข้นนะคะ ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามระเบียบ ก็ขอใช้สิทธิ์คืนเงินให้ลูกค้าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วย
ครับ
พูดเพราะๆก็คือขอใช้สิทธิ์คืนเงิน แต่พูดกันตรงๆก็คือเดี๋ยวใครไม่ปฏิบัติตามก็คือเขาไม่ให้ดูนะคะ
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ แล้ว
ส่วนอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนครราชสีมา
ครับ โอ้ ที่โคราชเนี่ยก็มีคนรอไปชมภาพยนตร์อยู่นะเพราะว่าพนักงานโรงภาพยนตร์โคราชซีนีเพล็กซ์นะฮะ
อ่า
ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา ตอนนี้เขาก็เตรียมตัวนะครับ แล้วก็มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในโรงภาพยนตร์
ค่ะ
ทั้ง เจ็ด โรงด้วย โดยฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกที่นั่งนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เตรียมความพร้อมเปิดให้บริการนะครับ ตามมาตรการผ่อนปรนระยะที่ สาม ของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะมีการจัดที่นั่งแบบ สอง เว้น สอง
เออ
ลดความแออัดในโรงภาพยนตร์ขายตั๋วผ่านแอปพลิเคชันจะได้ลดความการสัมผัส
ครับ
พนักงานสวมหน้ากากผ้าแล้วก็ face shield กันทุกคนนะคะ ต้องสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะด้วยค่ะ
ว่าหลายๆลูกค้าหลายๆท่านคิดถึงโรงหนังคิดถึงการดูหนังในโรงค่ะแล้วก็ในโรงภาพยนตร์เราจะมีความทำความสะอาดทั้งพื้นรวมไปถึงอากาศที่ลูกค้ามาใช้บริการลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะในเป็นพื้นที่ปิดในโรงภาพยนตร์เรามีการฆ่าเชื้อโรคตั้งแต่แอร์แล้วก็ระหว่างรอบเราก็จะมีการฆ่าเชื้อทุกๆรอบด้วยค่ะ
สวนสัตว์เปิดแล้วเหมือนกันนะคะ
ฮะ อืม อุบลไงใช่ไหม
อ่า
ฮะ ที่อุบลเนี่ยก็เตรียมตัวเปิดนะฮะ พนักงานเขาก็เร่งฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดสัมผัสต่างๆในสวนสัตว์ที่นักท่องเที่ยวสัมผัสบ่อย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะครับ และเมื่อเปิดให้บริการก็จะมีพนักงานคอยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกๆหนึ่งชั่วโมงด้วย โดยเฉพาะตรงนี้สำคัญมากคือห้องน้ำไงที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องเข้าไปใช้บริการบ่อยๆนะฮะ
อืม ค่ะ หลักการก็คือเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะจำกัดจำนวนผู้เข้าชม
ครับ
ผู้เข้าใช้บริการด้วยจะต้องไม่เกินวันละ หนึ่งพัน คน
อืม
ส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะ นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดนะคะ
ครับ
กำชับว่าถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามระเบียบผ่อนปรนระยะ สาม ไปแล้ว ก็จะสามารถสั่งปิดได้ทันที แต่ว่าจากการประเมินที่ผ่านมาไปเจอเหมือนกันร้านอาหาร หรือร้านเครื่องดื่มร้านขนมหวานริมทาง แปดสิบเอ็ด แห่งไม่ผ่านเกณฑ์ถึง ห้าสิบหก แห่ง เกินครึ่งไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ทางจังหวัดก็จะต้องมีข้อกำชับแล้วก็สุ่มตรวจกันต่อไปด้วยค่ะ
เออ ครับสัง